Map OneDrive เข้าไดรฟ์อื่นนอกจากไดรฟ์ C ไม่ว่าจะเป็น map เข้าไปไดรฟ์ D หรือว่าไดรฟ์ E หรือว่าไดรฟ์ F อะไรต่างๆนะผมสามารถเลือกได้หมดเลยนะผมสังเกตจากตัวหน้าจอของผมตอนนี้เนาะก็กำลังจะ map OneDrive เข้าไปที่ไดรฟ์ D นะผมเพื่อที่จะเลี่ยงการใช้งานพื้นที่ของไดรฟ์ C นะผมโอเค เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมกันครับว่าวิธีการ map OneDrive เข้าไดรฟ์อื่นเนี่ยมีวิธีการทำยังไงบ้าง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องแนะนำ trick การใช้งานคอมพิวเตอร์ข่าวสารทางด้าน IT ต่างๆหรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคนะครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้เดี๋ยวคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปในการใช้งานตัว Microsoft OneDrive นะผมก็คือตัว Cloud Storage ของ Microsoft ในการเก็บข้อมูลอะไรต่างๆ นั่นเองนะผมวันนี้ก็มีสมาชิกนะผมที่สมัครใช้งาน Microsoft สามร้อยหกสิบห้า กับผมเนาะก็ถามเข้ามานะผมว่าจะมีวิธีทำยังไงได้บ้างให้ตัวเวลาเรา map OneDrive เนี่ยสามารถย้ายไปอยู่ไดรฟ์ D ของเราได้นะผมก็ปกติเนี่ยถ้า default ของมันนั่นหรือว่าการตั้งค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยของตัว OneDrive เนี่ยปกติถ้าเราจะ map OneDrive เข้ากับคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะ map ไปที่ไดรฟ์ C นะผมเข้าไปที่ไดรฟ์ C แล้วก็ไปที่ user ครับผมแล้วก็มันจะ map ไปที่ user เราเนาะของผมเนี่ยผมตั้ง user ของผมว่าเป็นเป็นชื่อว่าทีมเนาะของเพื่อนเนี่ยอาจจะเป็นชื่อของคอมพิวเตอร์ชื่ออะไรก็แล้วแต่วิธีเช็คง่ายๆก็คือกดที่ start menu แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่า ซี เอ็ม ดี ครับผมปุ๊บอยากรู้ว่าโปรไฟล์ที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้ชื่ออะไรเนาะมันจะขึ้นเลยผมว่าอันนี้นี่มันจะขึ้นเลยว่าเป็นอะไรนะผมอย่างผมเนี่ยโปรไฟล์ที่ผมใช้งานอยู่ชื่อว่าทีมนะผมก็เข้าไปที่ทีมปุ๊บมันจะเห็นเลยว่า OneDrive เนี่ยที่เรา map อยู่เนี่ยคือก้อนนี้นะผมกดเข้าไปปุ๊บนะผมมันก็จะมี OneDrive ที่เรา map อยู่ ซึ่งมัน map อยู่ไดรฟ์ C ดูจาก path นะนี่อ่าไดรฟ์ C แล้วก็โฟลเดอร์ user แล้วก็โฟลเดอร์ team แล้วก็ OneDrive อันนี้คืออยู่ไดรฟ์ C เนาะสมาชิกผมบางคนเนี่ยอยากมาเก็บข้อมูลไว้ในไดรฟ์ D เพราะว่าอ่าพอ map OneDrive ไว้ในไดรฟ์ C แล้วปุ๊บมันไปกินพื้นที่ไดรฟ์ C ซึ่งมันมีค่อนข้างน้อยเนาะบางเครื่องค่อนข้างน้อยนะแต่ว่าของผมเนี่ยผมให้ไว้ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า จิกซึ่งถือว่าเยอะมากนะผมแต่บางคนเนี่ยให้ไว้ประมาณร้อยจิกอย่างเงี้ยพอ OneDrive map เข้าไปปุ๊บมันก็ไปกินพื้นที่ไดรฟ์ C เนาะเราก็จะย้ายมันอยู่ไดรฟ์ D กันวันนี้เนาะโอเค อันดับแรกนะผมให้เราไป unlink OneDrive ออกก่อนเพื่อที่ไม่ให้ข้อมูลของเราเนี่ยหลงเหลืออยู่นะผมให้มัน delete OneDrive ที่อยู่ไดรฟ์ C ออกไปด้วยจะได้พื้นที่ตรงนี้กลับขึ้นมานะผม อ่าสังเกตนะผมจะทดสอบไปดูนะก่อนหน้านี้ของเราฟรีอยู่ที่อ่าหนึ่งเจ็ดเก้านะผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหลังจากที่เราลบ OneDrive ออกเนี่ยมันจะขึ้นมาฟรีเท่าไหร่นะผมผมจะเอา OneDrive ที่เป็นของ Personal ออกแล้วกันเนาะอันนี้จะเป็น OneDrive ที่เป็นขององค์กรนะผมก็คือถ้า OneDrive ที่เป็น Personal เนี่ยจะสามารถ add ได้หนึ่ง OneDrive map เข้าที่คอมได้หนึ่ง OneDrive แต่ถ้าเป็นอ่า OneDrive หรือว่า Email ที่เป็นของอ่า Business หรือว่าองค์กรเนี่ยจะสามารถ map ได้มากกว่าหนึ่ง Email นะผมสังเกตว่าตัวสีฟ้าๆเนี่ยคือ OneDrive ที่เป็นขององค์กรเนาะถ้าเป็นสีเทาจะเป็น OneDrive ที่เป็นของ Personal นะผมคลิกเข้าไปครับผมแล้วก็ไปที่ตั้งค่านะผมถ้าใครไม่เจอสามารถกดลูกศรตรงนี้ชี้ขึ้นบนได้นะเผื่อมันอาจจะมาซ่อนอยู่ตรงนี้นะผมอ่าแล้วกดเข้าไปนะผม OneDrive สีเทาก็คือ OneDrive Personal ไปที่ตั้งค่าครับผมอ่า setting อันนี้เราจะ unlink ออกก่อนนะผมอ้าวชิบหายแล้วของผมเป็น Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่นะผมแล้วก็ทำยากเลยทีนี้ของเพื่อนๆนะผมถ้าของเพื่อนเป็น Windows สิบ หรือเป็น Windows สิบเอ็ด ที่ยังไม่อัปเดตนะผมมันจะมีแท็บคำว่า Account อยู่เนาะแท็บคำว่า Account ให้คลิกไปที่แท็บ Account เลยครับผม นี่แท็บ Account นะผมอ่าแล้วมันจะมีคำว่า unlink นะของเพื่อนเนี่ยอาจจะเป็นแท็บ unsync อยู่ตรงนี้แท็บ Account อยู่ตรงนี้แท็บ Notification อยู่ตรงนี้แท็บ About อยู่ตรงนี้นะผมให้คลิกไปที่แท็บ Account นะผมแล้วมันจะมีคำว่า unlink this พี ซี อยู่ แล้วก็กด unlink ไปเลยอ่า unlink ออกไปเลยนะผมปึ๊บนะผมรอนะผมเนี่ยมันหมุนอยู่จนกว่ามันจะขึ้นให้ล็อกอินแบบนี้นะผมมันถึงจะ unlink เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่าหลังจากเรา unlink เรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็ปิดไป แล้วเราค่อยไปลบ OneDrive ที่เป็นของตัว Personal ออกนะผมเข้าไปที่ Drive C แล้วก็ไปที่ User นะผมอ่าแล้วก็ไปที่ Team นะผมไปที่ User เราโปรไฟล์เรานะผม แล้วก็ไปที่ OneDrive ของ Personal นะนี่ก็คืออันนี้นะผมนี่สังเกตว่าจะไม่มีนะผมจะไม่มีไอ้นี่แหละเห็นไหม จะไม่มีรูปก้อนเมฆอะไรต่างๆแล้วก็คือมันออฟไลน์ไปแล้วนะผมผมก็จะลบทั้งก้อนเลยเนาะก็คือลบตัวนี้ไปเลยนะกด Shift Delete ไปเลยปึ๊บนะผม delete ไปนะกดติ๊กถูกแล้วก็ yes ไปนะอ่า OneDrive หายไปเรียบร้อยแล้ว ถามว่าเราได้พื้นที่กลับมาไหม อันนี้ไม่ได้นะผมสังเกตว่าจะไม่เห็นพื้นที่ของผมกลับมานะ เพราะว่า OneDrive ของผมเนี่ยใช้ค่อนข้างน้อยนะผม ตอนนี้ยังใช้ค่อนข้างน้อยอยู่ แต่บางคนเนี่ยอาจจะใช้ประมาณอ่าเป็นหลัก สิบ ยี่สิบ จิกเลยเนาะนะผม ก็อันนั้นก็จะเป็นผลในอนาคตที่จะทำให้ไดซีเต็มขึ้นมาได้นะผมทีนี้เราจะลิงก์ใหม่ยังไงนะผมเราจะลิงก์มาอยู่ไดดียังไง แล้วก็กดไปที่ตัวก้อนเมฆก่อนเนาะเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวไปสร้างโฟลเดอร์ไว้รองรับสำหรับ OneDrive ดีกว่านะผมอ่ะไปที่ไดดีครับผมไปที่ไดดีแล้วก็สร้างโฟลเดอร์สักโฟลเดอร์หนึ่งนะผม ชื่อว่า OneDrive ก็ได้ครับ อ่ะหรือใครจะมาวางโดดๆไว้ที่ไดดีก็ได้นะ แต่ว่าผมจะตั้ง โฟลเดอร์ให้มันแล้วกัน มันจะได้ไม่งงนะตั้งเป็น OneDrive แล้วกันนะถ้า OneDrive เนี่ยมีอ่า Email ด้วยก็อาจจะใช้ Email ด้วยก็ได้นะผมก็เป็นอย่างผมเนี่ยก็เป็น OneDrive วิษณุอ่า Hotmail นะอันนี้เอาให้เห็นภาพเนาะอันนี้แล้วแต่เพื่อนจะตั้งก็ได้นะผมแล้วแต่จะตั้งเนาะอ่าผมก็กดไปรูปก้อนเมฆที่เป็นสีเทานี่ ถ้าใครไม่เจอรูปก้อนเมฆเนี่ยก็ลอง search ค้นหาคำว่า OneDrive ได้นะ OneDrive นะกดเข้าไปแล้วก็กดเปิดทำให้ไอคอนตรงเนี้ยมันขึ้นนะไอคอนที่เป็นสีเทาเนี่ยต้องขึ้น อ่าพอกดมันขึ้นแล้วปุ๊บก็กดเข้าไปเลยนะแล้วกด sign in ไปล็อกอินด้วย Email ของเรานะผมอย่างผมเนี่ยเป็น Hotmail นะอ่า Hotmail hotmail dot com กด sign in ไปนะผมแล้วก็ใส่ password เนาะ password ของ Email เรานะผมกด sign in ไปนะผม ใส่เรียบร้อยแล้วปุ๊บเดี๋ยวมันจะขึ้นให้เลือกว่าคุณต้องการที่จะเอา OneDrive ตรงเนี้ยไป map เข้าไว้ที่ไหนนะผมซึ่งค่าเริ่มต้นของมันเนี่ยจะ map ไปที่ Drive C แล้วก็โปรไฟล์ของเรากด next ไปนะผม กด accept ไปนี่เห็นไหมตรงนี้ you OneDrive folder คุณต้องการ map OneDrive ไว้ที่ไหนเห็นไหม default มันก็คือ user team profile ของเรา แล้วก็ OneDrive นะผมในที่นี้เราสามารถ change location ตรงนี้ได้นะผม change ไปเลยอ่า change ไปไหนล่ะ change ไปที่ Drive D Drive D แล้วก็เข้าไปที่ OneDrive วิษณุนะผมปึ๊บปึ๊บ Select folder ปาบเอาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแล้วเป็น D OneDrive Personal Hotmail แล้วก็ OneDrive อยู่ข้างใน กด next ไปอ่า OneDrive ตัวนี้ OneDrive เริ่มโผล่แล้วเห็นไหมเริ่ม map เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะผม สังเกตตรงนี้นะถ้ามันขึ้นแบบนี้นะผมให้ติ๊กออกนะผมผมไม่แนะนำให้เอาไปเอาเดสก์ท็อปมาด้วยนะผมเผื่อเราไปใช้งานกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นตรงนี้เดสก์ท็อปหน้าเดสก์ท็อปของเราเนี่ยจะไปด้วยนะผมผมแนะนำให้แบบอยากเก็บไฟล์ไหนลง OneDrive ก็โยนไฟล์เอาดีกว่านะผมกด skip ไปนะผม next ไป next ไป next ไป later กด open my OneDrive นะผมปึ๊บนะผม refresh นะผมครั้งหนึ่ง This พี ซี ได้ดีแล้วก็มา OneDrive ตรงนี้ปุ๊บจะเห็น OneDrive โผล่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมกดเข้าไปดูปุ๊บก็จะเห็นไฟล์งานต่างๆที่เรา map อยู่นะผมแล้วก็มันก็จะ map อยู่ตรงนี้ด้วยนะผมตรง navigate ตรงนี้ด้วยนะผม navigate pane ของตัว Microsoft นะผมนี่ OneDrive Personal นะผม ตอนนี้ OneDrive ของเราเนี่ยก็จะอยู่ได้ดีไปที่เรียบร้อยแล้วนะอ่า sync เรียบร้อยแล้วขึ้นติ๊กถูกแบบนี้นะผมไม่ขึ้นรูปหมุนละ เข้าไปดูพื้นที่หน่อยว่าเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะผม อ่าพื้นที่ที่เราใช้ไปจาก หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกใช้ไปแค่หนึ่งจิกแค่นั้นเองนะผม อ่าสังเกตว่าถ้า OneDrive ที่เป็น หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกเนี่ยก็คือเป็น OneDrive หรือว่าเป็นเมลเนี่ยที่สมัครตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อยู่นะครับผมถ้าเป็น OneDrive ที่แบบเป็นเมลปกติไม่มีการสมัครเนี่ยก็จะได้แค่ห้าจิกนะผมอันนี้ก็จะเพิ่มมาหลายเท่าเลยเนาะเพิ่มมาเป็น หนึ่งพัน จิกเลยสามารถเก็บไฟล์รูปภาพอะไรต่างไฟล์เอกสารอะไรต่างๆได้แบบจุๆเลยนะผมใครที่สนใจสมัครใช้งาน Microsoft สามร้อยหกสิบห้านะผม Family เนาะจะได้ใช้งานพวก Word Excel PowerPoint บนหลายๆอุปกรณ์นะหนึ่ง Email สามารถใช้งานได้ห้าอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็น iPad มือถือแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ MacBook นะผมสามารถใช้งานได้หมดแล้วก็ได้พื้นที่เพิ่มมาด้วยเนี่ย หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกนะผมสามารถเข้าไปสมัครสมาชิกนะผมที่ ลิงก์ที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปเลยนะจะมีลิงก์ของ Facebook อยู่นะผมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดก่อนสมัครได้นะโอเคครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมก็น่าจะได้ประโยชน์กันพอสมควรเนาะสำหรับการ map OneDrive ที่คอมพิวเตอร์เนาะก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผมว่าผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครมีปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ